ลูน่าเป็นพนักงานต้อนรับของ ไอ เอ็ม พี ลูกสาวบุญธรรมของบลิตโซและเป็นหนึ่งในตัวเอกของ Helluva Boss ในบางโอกาสเธอจะเข้าร่วมกับคนอื่นๆในแก๊งระหว่างภารกิจบนโลกลูน่า เป็นเฮลฮาวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนหมาป่าเธอมีปากกระบอกปืนแหลมเหมือนสุนัขที่มีฟันแหลมคมและจมูกสีเทาเข้มดวงตาของเธอมีตาขาวสีแดงที่มีไอริสสีขาวและเธอสวมอายแชโดว์สีเทาเข้ม เธอมีรอยเจาะที่คิ้วขวาด้วยขนของเธอเป็นสีขาวและสีเทาล้อมรอบใบหน้าของเธอไหล่เป็นหย่อมสีเทาและผมสีเงินยาวสลวยสยายไปด้านข้างเผยให้เห็นใบหูสีเทาเข้มของเธอทางขวาเจาะด้วยต่างหูห่วงเล็กๆสองอัน ทางซ้ายขาดวิ่นเธอมีหางเป็นพวงสีเทาเข้มขนาดใหญ่และด้านล่างสีขาวชุดของเธอมีโชกเกอร์สีดำแหลมเสื้อครอปเปิดไหล่สีเทาขาดรุ่งริ่งของเธอถูกรั้งขึ้นที่คอเสื้อด้วยสายสปาเกตตี้ไขว้ที่เป็นรูปดาวห้าแฉกกลับด้าน เธอสวมกางเกงขาสั้นที่ชายเสื้อขาดรุ่งริ่งโดยมีรายละเอียดรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่ทางด้านขวาลูน่าสวมถุงมือแบบไม่มีนิ้วและถุงน่องแบบไม่มีปลายเท้าสีดำโดยมีกรงเล็บสีดำของเธอยื่นออกมาเนื่องจากท่าทางของดิจิเกรดของเธอเธอเป็นคนที่สูงที่สุด และเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของ ไอ เอ็ม พี ที่ไม่ใช่อิมร่างมนุษย์ ร่างมนุษย์ของลูน่านั้นส่วนใหญ่เหมือนกับร่างสุนัขล่าเนื้อของเธอแม้ว่าจะเป็นร่างมนุษย์ก็ตามสีตาของเธอกลับด้านเนื่องจากเธอมีตาขาวที่มีม่านตาสีแดงและมีปุ่มท้องที่มองเห็นได้ซึ่งเธอไม่มีในร่างสุนัขล่าเนื้อ เธอย่อตัวลงจากร่างปีศาจของเธอดูเหมือนว่าจะสูงโดยเฉลี่ยเมื่อเทียบกับมนุษย์ส่วนใหญ่ในร่างนี้และค่อนข้างผอมกว่าปกติเธอยังคงชุดเดิมไว้เหมือนเดิม แต่เพิ่มถุงเท้ายาวถึงเข่าสีดำและรองเท้าผ้าใบหุ้มข้อสูงและลิปสติกสีดำเค้นคอของเธอสูญเสียหนามเตยและแทนที่หูขวาที่ขาดของเธอตอนนี้เธอมีต่างหูสองอันที่หูแต่ละข้างหัวของเธอโกนทางด้านขวาลูน่าเป็น เฮลฮาววัยหนุ่มสาวที่เยาะเย้ยถากถางเจ้าอารมณ์ซึ่งบลิตโซรับเลี้ยงมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่ออายุใกล้ สิบแปด ปีลูน่าเกียจคร้านและไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอ นอกจากนี้ เธอยังมีอารมณ์ชั่ววูบและมักจะหยาบคายและไม่แยแสต่อเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะม็อกซี่แม้ว่าความโกรธของเธอจะดูไม่เลือกปฏิบัติก็ตาม เมื่อไม่ได้ดูโทรศัพท์ลูน่ามักจะทำหน้าบึ้งใส่ทุกคนที่เห็น แม้ว่าบลิตโซ จะกำหนดให้เธอมีบทบาทเป็นสมาชิกในทีมที่ ไอ เอ็ม พี แต่เธอไม่มีระเบียบวินัยและไม่มีจรรยาบรรณในการทำงานมากนัก ท่ามกลางกระแสต่อต้านสังคมมากมายของเธอ เป็นที่รู้กันว่าลูน่าชอบนอนและดื่มเหล้าขณะทำงาน และวางสายกับผู้คนที่ตำแหน่งพนักงานต้อนรับของเธอแม้ว่าลูน่าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาทัศนคติที่ไม่แยแสต่อภายนอก แต่การเลี้ยงดูที่มีปัญหาและโดดเดี่ยวของเธอดูเหมือนจะทำให้เธออึดอัดใจในการเข้าสังคม และเธอก็ยอมรับในช่วงเวลาแห่งความเปราะบางเมื่อพบกับเฮลฮาวตัวอื่นว่าเธอไม่มีเพื่อนเลยเมื่อพยายามโต้ตอบกับคนที่เธออยากติดต่อด้วยจริงๆเธอสะดุดกับคำพูดและกังวลเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของเธอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเข้าสังคมในกลุ่มเพื่อน นอกจากนี้ลูน่ายังแสดงท่าทีที่เป็นมิตรต่อบลิตโซอยู่บ่อยครั้ง โดยมักจะแสดงท่าทีช่วยเหลือและปกป้องพฤติกรรมที่เลวร้ายที่สุดของเธอ แม้ว่าเธอจะพยายามรักษาระยะห่างทางอารมณ์จากเขาโดยเจตนา แต่เธอก็แสดงให้เห็นว่าชื่นชมอารมณ์ขันของบลิตโซโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมันเป็นค่าใช้จ่ายของม็อกซี่และเธอเริ่มมองว่าเขาเป็นเหมือนพ่อคนหนึ่ง ถึงจุดหนึ่งลื่นไถลและเกือบจะอ้างถึงสำหรับเขาในฐานะพ่อทำให้บลิตโซพอใจมากแม้ว่าเธอจะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับบลิตโซแต่เธอก็รับรู้ว่าเขาพยายามอย่างดีที่สุดและรู้ดีว่าในฐานะพ่อเขาเป็นห่วงเธอ เมื่อเธอสามารถกระตุ้นให้ทำเช่นนั้นได้ลูน่าก็เป็นส่วนเสริมที่แข็งแกร่งในทีม ไอ เอ็ม พี เพราะเธอฉลาดมีเหตุผลมีไหวพริบและฉลาดบนท้องถนนสิ่งที่เธอชื่นชอบคือการดื่มสูบบุหรี่โทรศัพท์ของเธอ การเยาะเย้ยม็อกซี่และปาร์ตี้สิ่งที่เธอไม่ชอบคือขี้เกียจทำงานไม่ชอบบลิตโซพ่อบุญธรรมของเธอและไม่ชอบที่ถูกเรียกว่าเป็นแค่หมาล่าเนื้อของ ไอ เอ็ม พี เธอเป็นหมาเพศหญิงอายุ ยี่สิบสอง ปีลูน่าเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายนปี สองพันหนึ่ง ในโลกนรก